สวัสดีครับทุกท่านวันนี้ผมเอา พระ วัดพลับนะครับ เป็นพิมพ์ตุ๊กตาเล็กนะครับ ของพระสังฆราช สุขไก่เถื่อนวัดพลับนะครับ หรือว่าวัดเป็นทางการคือวัดราชสิทธารามบางกอกน้อยกรุงเทพนะครับ อยู่ฝั่งธนนะครับ ดูว่าเป็นพระชำรุดนะครับ เป็นพระเนื้อแท้ให้ดูว่าเป็นเนื้อแท้เป็นยังไงนี่คือ พระหักนะครับชำรุดนะครับ ตรงนี้นะครับ ที่ผมชี้เป็นนี่ครับชำรุดเสียดายนะครับ พระแต่เป็นพระแท้นะครับ เนื้อคล้ายๆกับพระสมเด็จเลยนะครับ ถ้าท่านดูเนื้อพระวัดพลับได้ ท่านก็ดูพระ สมเด็จได้นะครับ คือเนื้อคล้ายๆกันเลยนะครับ ดูว่าความสวยงามเป็นยังไงครับ ลักษณะเหมือนกับของสมเด็จโตเลยนะครับ เนื้อพระนี้นะครับ สีสันจะใกล้ๆเคียงกันครับ แต่นี่คือเป็นพระที่ชำรุดนะครับ น่าเสียดายมากนะครับ อายุเก่าแก่ เพราะ ว่า พระสังฆราชสุขนี่ก็อยู่เป็นพระที่เป็นอาจารย์ของสมเด็จโตอีกท่านหนึ่งนะครับ ดูแล้วไล่ดูนะครับ ว่าเนื้อหาเป็นยังไงครับ สวยครับ แต่เป็นพระที่ชำรุดเท่านั้นเองนะครับ เป็นพระแท้นะครับ เลี่ยมเงินเก่านะครับนี่ครับ นะครับ การใช้งานคือว่ามีคนเอาใช้แล้วแล้วเกิดชำรุดขึ้นมานะครับ ครับ ดูกันนะครับว่า มวลสารเนี่ยครบนะครับ มีฝ้ามีคล้ายๆกับสมเด็จเลยครับ ถ้าดูวัดพระเป็นคุณก็ดูพระสมเด็จได้นะครับ เนื้อต้องเป็นอย่างนี้นะครับ ครับ เอาละครับ ทีนี้มาพลิกดูด้านหลังกันนะครับ ตรงนี้นะครับ ว่าที่รอยชำรุดนะครับ เนื้อหามวลสารมีครบสวยงามครับ คล้ายๆพระสมเด็จเลยนะครับ ดูนะครับ ตรงนี้ บินหักเนื่องจากชำรุดจากการใช้งานมาเยอะแล้วนะครับ มีอายุการใช้งานมาเลี่ยมเงินเก่าๆ ดูแล้วก็ นวลตานะครับ นวลตา นะครับ เป็นของสมเด็จสังฆราชสุขไก่เถื่อนนะครับ วัดพลับเป็นพิมพ์ตุ๊กตาเล็กนะครับ ถ้าท่านดูเนื้อนี้เป็นท่านก็ดูพระสมเด็จเป็นนะครับ นี่คือเคล็ดลับอีกอย่างหนึ่งครับ ดูให้ดีนะครับ เนื้อหาอย่างนี้ถ้าท่านดูเป็นสมเด็จท่านไม่พลาดแน่นอนครับ วันนี้ผม เอาเนื้อมาให้ดูอย่างเดียวนะครับ เป็นพระแท้นะครับ แต่ชำรุดเท่านั้นเอง ถ้าท่านสนใจ ในด้าน พระสมเด็จท่านต้องดูวัดพลับเป็นนะครับ ครับสวัสดีครับวันนี้มีเท่านี้นะครับ เอามาให้ดูว่าพระแท้เนื้อแท้เป็นยังไงนะครับ ของวัดพลับนะครับ ถ้าสนใจชอบกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ